โอ้ ไฮไลท์ก็คืออยู่ที่ น้ำตกถ้ำใหญ่นี่แหละครับ ลงน้ำสวยงามเลย
ได้อยู่แต่ว่าไม่ได้หน้าเป็นไง นั่งลง เฮ้ยเปียกมาเลย มีอะไรดูมีอะไรเม็ดน้ำนิดหน่อย
โอ้โห สวยงาม แดงเต็มเลยอ่ะ
ตรงร้าน
หลังจากที่เราจองผ่านแอปเราก็มาดูรายชื่อ สวัสดีครับผม NAMO TRIPS.com วันนี้มาแปลก จัด one day trip ขึ้นเช้าลงบ่าย เดี๋ยวมารอ ตรงเจ้าหน้าที่ก่อน วันนี้ถือว่ามาออกกำลังกายแล้วก็มาดูเมเปิ้ลแดงแค่นั้นเองครับ บรรยากาศดีๆ ออกมาจากโคราชประมาณตี 1มาถึงนี่ตี 4แล้วก็เตรียมลุย เดี๋ยวยืมมาเจ้าหน้าที่ สำเร็จครับ20 นาที 35 วินาที ทำแหกละ เดี๋ยวไปเจอกันที่ซ้ำต่อไปเหนื่อย สู้ๆซ้ำที่สองนะครับ ซ้ำก่อสร้าง 38.50 นาที เดี๋ยวให้ หลาน นั่งพักสักหน่อยเดี๋ยวนั่งบนกัน อากาศดีเย็นสบายครับ มาซ้อมนะครับ อ๋อ
มาเชื่อ
ลากที่คนมาซ้อม
ลากพี่คนมาซ้อมเป็นคนทุ่มเทมากเลย
ใช่ครับ
เขามาซ้อม มาเป็นเพื่อนเขาซ้อมไง ดูแบบว่าเป็นอะไรนะ คนเสียสละ
เหมือนให้เขาซ้อมด้วย
ถ้าเราไม่มาเขาก็ไม่ได้มาเนี่ย
ดีนะอากาศเย็นลมเย็นเนี่ย สามกกว่าแล้วครับ52 นาที 50 วินาที ยังไม่ถึงชั่วโมง ยังพอไปได้เรื่อยๆครับอากาศเย็นสบายชุ่มปอด ยังไม่เห็นใครนอกจาก เราสองคน ขึ้นเร็วก็มีเวลาเที่ยวเยอะ เพราะว่าทริปนี้เป็น one day trip ไปเช้าเย็นกลับไหวไหม อ่ะนั่งก่อนนั่งก่อน เดี๋ยวขึ้นไปนั่งข้างบน จุดสกัดซ้ำกกโดนแล้วครับ1 ชั่วโมง 6 นาที เรื่อยๆน่าจะถึงหลังเปก่อน2 ชั่วโมงนะ คิดว่า เพราะว่าจากนี้ไปก็เริ่มไม่ยากแล้ว แดดกำลังดีเลย อากาศก็ดี ตอนนี้ยังไม่เห็น นักท่องเที่ยวนะ เพราะว่าเดินผ่านขึ้นมาหมดแล้ว เห็นแต่นักท่องเที่ยวขาลง และแล้วก็มาถึงซัม แค่ ซัมสุดท้ายก่อนถึงหลังแปร1 ชั่วโมง 14 นาที เดินไปเรื่อยๆ น้องๆเขาก็ลงมากันเยอะเลย เย้ มาถึงแล้วครับ หลังแปร1 ชั่วโมง 40 นาที 20 วิ เราไปเก็บภาพบรรยากาศก่อน ถ่ายรูปนะก่อน เดี๋ยวเราแวะเข้ากับวังกวางกันก่อนนะครับ ไปหากินมื้อเช้าที่วังกวาง เพราะว่าขึ้นมาไม่ได้กินอะไรเลย ประมาณ1 ชั่วโมง 41 42นี่แหละ ที่มา ไปดูเมเปิ้ลแดงกันครับ2 ชั่วโมง 10 นาทีเรามาถึงจุดกลางเต็นท์กันแล้วนะครับ คนก็เยอะกำลังดีเลย สวยเยอะ อากาศเย็นสบายวิ่งง่ายครับ โอ้ ถึงร้านแล้ว เดี๋ยวแวะ ฝากมื้อเช้ากันที่ร้าน ก่อนนะครับพอสุขสันต์ร้านประจำร้านเดิม เราค่อยลงไป เที่ยวเส้นทางน้ำตกดูต้นเมเปิ้ลแดงกันต่อ ตอนนี้ก็เวลา9 โมงแล้ว 9:02 น.มีเวลาเหลือเฟือครับเราจะลงเขากันก่อนบ่าย 2ตามเวลาที่เขากำหนดให้ เติมโปรตีนกับคาร์โบไฮเดรตมื้อเช้าก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเดินเล่นนับเส้นน้ำตกต่อ แล้วนี่หลานชายวัย13 ปี กับภูกระดึงครั้งที่2รอบนี้มาวิ่งด้วย 9:30นะครับ เราก็ ไปเส้นทางน้ำตก จะไปดูเมเปิ้ลแดง <laughs> มาครั้งแรกตื่นเต้นตื่นเต้น ไม่ใช่ครั้งหน้าหนาวครั้งแรก จริงๆครั้งที่สี่ แต่ว่า อยากมาลองอะไรแปลกๆดู ว่า1 วันเนี่ยจะเที่ยวได้ประมาณไหน สำหรับมาวิ่งเล่นเที่ยวถ่ายดู คนเยอะไม่ต้องกลัวเหงาครับทริปนี้ ลมเย็นสบายอากาศดีมากๆครับ อุณหภูมิน่าจะประมาณ 17 18 หรือ 20 องศาเนี่ย ไปลุยต่อ น้ำตกเพนพบใหม่จุดชมเมเปิ้ลจุดแรก โอ้เต็มต้นเลยครับสวย กิโลเมตรที่ 11.5
ที่ทางโน้น
นี่ด้านหลังด้านหลัง โอ้แดงแดงแดงสวยสวยสวย
ดูน้ำตก ของต้นไม้
สุด สุดๆนะครับคนเยอะด้วย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอ้โหจุดแรก สวยงามมาก จุดแรกผ่านไปทริปนี้ เราใช้คอนเซปต์ชะโงกทัวร์ แบบแป๊บเดียวไปต่อ น้ำตกโผนพบ นี่ วันนั้นมาที่นี่หรือเปล่านะ
จำได้เป็นน้ำตก
จำไม่ได้ คุ้น ไปตามมา แดงสวยอยู่กลางป่าเลยครับ สวยมาก สูงด้วย นี่ที่ร่วง กับพื้น ร่วงใส่น้ำเต็มเลย สวย ต้นใหญ่นะ ต้นใหญ่ที่ร่วงลงมา นี่ก่อนจะถึงถ้ำใหญ่นะครับ จะมีต้นใหญ่ๆ
นี่
โอ้สวยงาม ร่วงเต็มเลย คนก็มาถ่ายรูปไหม
เนี่ย
ใบใหญ่ๆ เดี๋ยวตรงถ้ำใหญ่สวยกว่านี้อีก
นะ
นั่นแหละ โอ้ ไฮไลท์ก็คืออยู่ที่ น้ำตกถ้ำใหญ่นี่แหละครับ ลงน้ำสวยงามเลย
ได้อยู่แต่ว่าไม่ได้หน้าเป็นไง เปียกนั่งลง เฮ้ยเปียกมาเลย มีอะไรไม่ดูมีอะไรเม็ดน้ำนิดหน่อย
โอ้โห สวยงาม
นะ
แดงเต็มเลยอ่ะ
นี่นะตรงร้านเนี่ย ถือว่าเพราะมุมนี้
เต็ม มาพี่ปิ้งเดี๋ยวถ่ายให้
มันเห็นทั้งอันนี้ทั้งอันนี้ทั้งอันนี้เลย ถ้ามุมนี้มันก็จะเห็นแค่นี้แต่มุมนี้มันเห็น ดู ไม่พี่จะนั่งตรงนั้นไง
นี่ครับโอ้โหสวย แดงเต็มเลยครับ
พี่ป้องอยากได้แบบแต่เมเปิ้ลติดตาข้างหนึ่ง
นี่
หน้าชั้นหลังเลย
ตอนนี้สมใจแล้วครับได้มาเจอเมเปิ้ล ต้นเป็นๆใบเป็นๆตอนนี้อยู่ที่ถ้ำใหญ่ 10:30 นพอดีเดี๋ยวเราจะออกไปกันที่ผาลมสักเคยดูว่าจะไปถึงกี่โมง วิ่งไปจะได้เวลาไปแล้ว ไอ้มา <laughs> สวยจริงๆ ภูกระดึง มีเสน่ห์ทุกเวลาเลย
นาทีไหม
ทุกฤดูเลย ไป
ขึ้นไปอะไรนะไป
ครั้งนี้คือความตั้งใจที่ผม จะมากราบไหว้ องค์พระพุทธเมตตานะครับ เพราะว่าครั้งก่อนที่ผมมาเปิดภูกระดึงเมื่อ1 ตุลาที่ผ่านมาผมฝันเห็น แล้วผมได้มาขออธิษฐานในฝันนั่นแหละ ก็คือขอไป2 เรื่อง ถ้าสำเร็จ ผมจะขึ้นมากราบไหว้อีก แต่ว่า1 ใน 2 เรื่องคือสำเร็จแล้ว ผมก็เลยถือโอกาสมาเรื่องแรกก่อน ที่สำเร็จแล้วตามตั้งใจก็คือ ในความเหนื่อยนะครับ ยังมีเรื่องดีๆในความโชคดีนะครับ ตอนนี้ ภรรยาหลวง ก็มีภรรยาหลวงอยู่คนเดียวครับ กำลังตั้งครรภ์บุตรคนที่2อายุน่าจะราวๆ1 เดือนแล้วแหละ เพราะว่าเริ่มรู้สึกตัวแล้วแต่ว่าอยากขึ้นภู เท่ากับว่า ได้พามาขึ้นตั้งแต่อยู่ในท้องเลยนะ
เดี๋ยวเป็นดราม่า เดี๋ยวเป็นดราม่า
ไม่ดราม่าเราแข็งแรงเราค่อยๆเดินไป ก็คือ น่าจะได้ชื่อเกี่ยวกับภูสักอย่างแน่เลยลงไปนะ แล้วเดาว่าน่าจะเป็นลูกสาวครับ อันนี้คือความอยากได้ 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 ได้ลูกสาวครับ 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 แล้วก็ลูกชายอีกคน สรุปก็คือในท้องก็คือได้แฝด ชายหญิง ตอนแม่เขาขึ้นมาก็ ตั้งครรภ์ได้5 สัปดาห์ สงสารและทรมานมาก โอเคมาถึงแล้ว เดี๋ยวขอกราบไหว้กันแป๊บนึง
เฮ้ย อะไรวะ
ไม่มันคำนวณแล้วไงแบบไม่ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับไม่ได้ ร้อนดิเดี๋ยวนี้กินอะไรแถวนั้น เดินอะไรค่ะ อ่า นี่ไงเขาบอกว่าตรงนี้ถึงเต็นท์เลย
ตรงเนี้ยนะ
เราอ้อมมา นี่600 เมตรเองชิว
นี่ สามมาแล้ว
เฮ้ยพี่มาเราถ่ายรูปกันเลยเดี๋ยว
กิโลที่ 17.30 11:10 น.เราถึงสระอโนดาตกันแล้วนะครับ ตรงไปเลย
ลงไปเลย
ถ้าทีนี้ก็ไปผายเมฆ
ออกแล้ว
ก็มันก็ต้อง ใช่ เราออกไปนี่เลย สระอโนดาต สระอโนดาตแล้วนะครับ ไปกันต่อ
ลิงยาว
ยิงยาวถึงผาหล่มสักเลยตอนนี้ 11:35 น.เราผ่านมาถึงน้ำตกถ้ำซอนเหนือแล้วนะครับ แต่เราไม่ได้ลงไป เราจะลุยกันต่อ
ระวังนะเดี๋ยว ตรงนี้มันมีน้ำไหลมาด้วย
อีกประมาณ2 กิโล จะถึงผาลมสักนะครับ เจอสายดูดวิญญาณ <laughs> ตึ๊บตึ๊บตึ๊บเลย เหนียวหนึบเลย พ้นจากสายแล้ว ทันนักท่องเที่ยวแล้ว สวัสดีครับสายเดียวกันสายเดียวกัน สวัสดีครับมาเมื่อเช้าไหมครับเนี่ย 12:10 น.เราก็มาถึงผาหล่มสัก กันแล้วนะครับ ร้านค้าผาหล่มสัก นี่ เราไปเติมพลังก่อนแล้วค่อยไปถ่ายรูป คนน่าจะไม่เยอะนะ 2:15 น.สวยมากครับ ไม่ได้กินกาแฟเหมือนมาไม่ถึง
สวัสดีค่ะ
อ๋อ เอ
ค่ะ
สเย็นครับ ครับ
หวานไหมคะ
หวานนิดนึง ตอนนี้ถึงผาเหยียบเมฆแล้วนะครับ กิโลเมตรที่ 27.85 เหลืออีกประมาณ 8 กิโลกว่าจะถึง ข้างล่าง ไปเรื่อยๆ เวลาน่าจะทันอยู่ 6 ชั่วโมงกว่าๆแล้ว เรียบร้อย บ่าย 2:30พอดีมาถึงหลังแปเดี๋ยวเราก็จะลงแล้วนะครับ ทันคัดออฟ โอเค เก็บภาพบรรยากาศ ไปดูว่าจะลงกี่นาที โอ้ ถึงสักที เดี๋ยวเรามาดูระยะกันนะ จากซ้ำแห้งลงมาถึงข้างล่าง 17:40 นาที เนี่ยใช้ได้ ตอนนี้ ระยะรวมทั้งหมดได้ 38 กิโล เดี๋ยวเราเดินแถมไปจนถึงที่จอดรถก็ดูว่าจะได้กี่กิโล นี่ครับ one day trip ตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลย ตอนนี้ก็ 4 โมงเย็น 4 โมงเท่าไหร่ 4 โมง 13 สนุกมาก ไม่คิดว่าจะทำได้นะ ใครอยากลองแบบนี้แนะนำเลย หน้าหนาวอากาศดีๆ ม้วนเดียวจบ จบทริปเรียบร้อยครับ 38 โล 38 กิโลเมตร สตาร์ทที่ 6 โมง 40 นาที ลงมาถึงข้างล่าง 4 โมงเย็น 15 นาที มันมาก ครั้งแรกของหลานที่พาไปชิดระยะไกลสุดในชีวิตของเที่ยว 38 39 กิโลเมตร ยอมนับถือเลย เก่งมาก <laughs> อายุ 13 ขวบเองนะเนี่ย โอเค เดี๋ยว อาจจะ ถ้าสมหวังอย่างที่ใจคิดอาจจะมา แก้ตัวใหม่รอบหน้า สำหรับวันนี้ ขอตัวกันนะครับ อาบน้ำก่อน อยากอาบน้ำไปกินกาแฟเย็นๆแล้ว โอเค สวัสดีครับ บ๊ายบาย